สวัสดีค่ะ วันหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาฟังพอดแคสต์ห้าเคล็ดลับฮีลใจในวันที่รู้สึกท้อกันนะคะ เข้าใจเลยค่ะ ในวันที่รู้สึกท้อแท้ การดูแลจิตใจเป็นเรื่องสำคัญมาก นี่คือห้าเคล็ดลับง่ายๆที่คุณสามารถนำไปฮีลใจหรือเยียวยาจิตใจในวันที่รู้สึกแท้ท้อแท้ได้ค่ะ หนึ่ง อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกและพักผ่อนในวันที่ท้อแท้ สิ่งแรกที่ควรทำ ยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้น อย่าอย่าพยายามฝืนหรือเก็บกดความรู้สึกเหล่านั้นไว้ การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเศร้าเสียใจ หรือเหนื่อยล้า เป็นขั้นตอนแรกของการเยียวยาตัวเอง นอกจากนี้การให้เวลากับตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ก็สำคัญมาก อาจจะเป็นการนอนหลับ อ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่รู้สึกผ่อนคลาย โดยไม่ต้องคิดอะไรมาก สอง เชื่อมต่อกับคนที่คุณไว้ใจ การการพูดคุยกับคนที่คุณรักและไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ครอบครัว หรือคนรัก สามารถช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ การระบายความรู้สึกออกมาจะช่วยลดความอึดอัดในใจ และบางครั้งพวกเขาอาจมีมุมมองหรือคำแนะนำดีๆที่คุณคาดไม่ถึง การได้รับการสนับสนุนทางอารมณ์จากคนที่แคร์คุณเป็นพลังใจที่สำคัญมาก สาม ทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกดี แม้ในวันที่ท้อแท้ การหากิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณมีความสุขได้บ้าง จะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากความรู้สึกแย่ๆ และเติมพลังบวกให้กับจิตใจ อาจเป็นการฟังเพลงโปรด ดูหนังตลก ทำอาหารอร่อยๆ ออกไปเดินเล่นในที่ธรรมชาติ หรือทำงานอดิเรกที่คุณชอบ การได้ทำสิ่งที่เพลิดเพลินจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้แม้เพียงเล็กน้อย สี่ เคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ การออกกำลังกายเบาๆ หรือการเคลื่อนไหวร่างกาย เช่น การเดิน เล่น โยคะ หรือการยืดเหยียด สามารถช่วยลดความเครียดและกระตุ้นสารเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขในร่างกายได้ ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง เพียงแค่ขยับร่างกายเบาๆ ก็สามารถช่วยให้รู้สึกสดชื่นขึ้นได้ ห้า ให้ความเมตตาและความเข้าใจกับตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดคือการใจดีกับตัวเอง ในวันที่ท้อแท้ อย่าตำหนิตัวเองซ้ำเติม หรือเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จำไว้ว่าทุกคนมีวันที่รู้สึกแย่และมันเป็นเรื่องปกติ ให้ความเข้าใจและให้อภัยตัวเอง เหมือนที่คุณให้เพื่อนสนิทที่กำลังรู้สึกไม่ดี ลองพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนและให้กำลังใจ หวังว่าห้าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้คุณฮีลใจในวันที่รู้สึกท้อนะคะ จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวและรู้สึกแย่แย่ๆจะและความรู้สึกแย่ๆจะผ่านพ้นไปได้เสมอค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ